ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวปั๊มลมของ yehong นะครับ เป็นยี่ห้อของไต้หวันนะฮะ ในชุดนี้จะมี ตัวปั๊มลมขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีสายลมแบบสปริงหนึ่งฮะหนึ่งเส้น แล้วก็มี ตัวกรองไอน้ำพร้อมเกวัตอีกหนึ่งชุด แล้วก็มี airbrush ระบบ Double Action นะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะแถมมาคือที่พัก airbrush กับ ตัวเทปพันข้อต่อลมนะครับ แล้วมาดูวิธีประกอบกันนะฮะ เริ่มแรกคือ ใส่ ตัวกรองนะฮะ เข้ากับปั๊มลม ตัวจะมีตัวเกลียวสีทองอยู่นี่นะฮะ แล้วก็ ตัวเกลียวของตัวกรองก็ไขเข้าไปเลยครับ ผมจะขันอ่าผมจะ หมุนให้ไม่แน่นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องคลายคืนใส่กล่อง นะฮะ เอาพอประมาณ นะครับ พอนะพอถ้าลูกค้า ใช้จริงก็พอแน่นแล้วก็เอาเทปอ่าพันข้อต่อพันให้มันลมไม่ออกนะฮะ แล้วก็ หลังจาก ต่อกรองเสร็จแล้วสายลมนะครับ เสียบเข้ากับ รูสีน้ำเงินนี่ได้เลยครับ เข้าเสียบเข้าไปตรงๆก็เข้าล็อกแล้วครับ ดันเข้าไปให้จนสุด วิธีปลดออกก็ กดตัวสีน้ำเงินลง แล้วก็ดึงสายลมออกเท่านี้ วิธีดึงออก อันนี้ใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปตรงๆนะ แล้วก็มาประกอบ airbrush airbrush ก็จะมีตัว airbrush แล้วก็มี ตูดของมันนะข้อ ต่อกับสายลมนะครับ อันนี้ก็เข้าด้วยกัน เข้าด้วยกันแล้วก็เอาสายลมต่อเข้าจุกตรงตูด airbrush นะครับ เท่านี้เอาคร่าวๆก็ เสร็จแล้วหนึ่งชุด นะฮะเราจะมาเดี๋ยวจะมาลองดูประสิทธิภาพการพ่นของชุดนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไง เสียงมันก็จะไม่ดังมากนี่อยู่บนโต๊ะมันก็เลยสั่นเสียงมันจะดังนิดหน่อยฮะแต่จริงๆแล้วไม่ดังมากเท่าไหร่ถ้าอยู่อพาร์ตเมนต์นี่ใช้งานได้สบายข้างห้องไม่ ไม่ได้ยิน นะฮะ แต่สังเกตว่าลมจะออกข้อต่อเล็กน้อยเพราะว่าขันไม่แน่นด้วยแล้วก็ไม่ได้อุด ลมลมพ่นอาจจะไม่นิ่ง ผมจะพ่นโดยใช้สีของวาเลโจนะครับพ่นไปเลยแบบไม่ผสม เพียวๆนะฮะ ครับอันนี้ดันดึงไกลจนสุด ลมอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะ ลมมันออกอยู่ ก็ดูที่เส้นเล็กที่สุด ครับเอา ประมาณนี้นะครับ คนที่ได้ก็ ใช้ได้ พอสมควรนะครับก็ใช้งานได้ระดับหนึ่ง คุ้มค่านะฮะ ก็ รีวิวประมาณนี้เท่านี้ก่อนครับครับสวัสดีครับ